สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังจากประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา ทำให้กัมพูชาประกาศจะไม่ใช้ไฟฟ้าจากประเทศไทย แล้วจะหันไปใช้ไฟฟ้าจากเวียดนามแทน จากความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลังจากที่รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการณ์ระบุว่าเตรียมลดการพึ่งพาการนำเข้าไฟฟ้าจากประเทศไทย และจะหันไปพึ่งพาประเทศเวียดนามมากขึ้น ท่ามกลางความขัดแย้งที่ไม่ได้รับการคลี่คลายระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน คือไทยและกัมพูชานี้ ซึ่งประเด็นความขัดแย้งดังกล่าว มีสาเหตุมาจากประเด็นชายแดน และมรดกทางวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ รวมถึงความเข้าใจที่ไม่ตรงกันในหลายๆด้าน ระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชา ในขณะที่รัฐบาลฮานอย ยืนยันพร้อมสนับสนุนพลังงานให้กับประเทศกัมพูชา เพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางไฟฟ้าในภูมิภาค เสียงสะท้อนจากประชาชนเวียดนามบางส่วน กลับแสดงความไม่พอใจ และตั้งคำถามถึงความไว้วางใจต่อประเทศกัมพูชา โดยเกรงว่าการให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ อาจจะกลายเป็นการเปิดทางให้พวกเขาได้หักหลังเวียดนามในอนาคต เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า พวกเขาเคยพึ่งพาประเทศไทยมาก่อน แล้วตอนนี้พอมีปัญหาก็หันมาหาที่เวียดนาม แล้วถ้าสถานการณ์กลับมาดี พวกเขาก็จะหันไปหาที่ประเทศอื่นแทน มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มากล่าวด้วยความไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า อย่าหลงเชื่อชาวกัมพูชา พวกเขาแค่ใช้เวียดนามเป็นเครื่องมือชั่วคราวก็เท่านั้น ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า รัฐบาลเวียดนามควรให้ไฟฟ้าแก่ประเทศที่ไว้วางใจได้ ไม่ใช่ประเทศที่มีประวัติหักหลังเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า รัฐบาลเวียดนามอย่าคิดแค่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียว ความมั่นคงระดับภูมิภาคสำคัญกว่าเรื่องเงินที่กัมพูชามอบให้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อประเด็นนี้ว่า ไฟฟ้าในเวียดนามยังไม่พอใช้ในบางพื้นที่เลย จะเอาไฟฟ้าไปขายให้กัมพูชาอย่างนั้นเหรอ มันเป็นเรื่องที่ฉันรับไม่ได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา เขาได้มากล่าวด้วยความไม่พอใจต่อเรื่องนี้ว่า นี่มันเป็นเรื่องการเมือง ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ อย่าทำให้เวียดนามกลายเป็นเหยื่อซ้ำแล้วซ้ำอีก จากเงินอันสกปรกของกัมพูชา ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความไม่ไว้ใจประเทศกัมพูชาในเรื่องนี้ว่า กัมพูชานั้นเปลี่ยนใจง่าย ถ้าวันหนึ่งพวกเขากลับไปพึ่งพาประเทศไทย เราจะกลายเป็นคนโง่ในทันที ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถ้ารัฐบาลเวียดนามขายไฟฟ้าให้กับกัมพูชา ในวันนี้พวกเขาอาจจะดีใจและขอบคุณเวียดนาม แต่ในวันข้างหน้าพวกเขาอาจจะแว้งกัดเราและด่าเราเสียหายหายแบบที่เขาทำกับประเทศไทยในตอนนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้ให้แง่คิดในเรื่องนี้ว่า รัฐบาลถ้าจะขายไฟฟ้าให้กับกัมพูชา จะต้องมีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากกว่านี้ ไม่อย่างนั้นเขาจะใช้เราเป็นแค่ทางผ่าน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อชาวกัมพูชาในเรื่องนี้ว่า พอเวียดนามยื่นมือเข้าไปช่วย กัมพูชาก็ทำเป็นเงียบ แต่พอเราไม่มีการช่วยเหลืออะไร พวกเขาก็ด่าเราเสียเสียหายหายแบบนี้แหละคือนิสัยของพวกกัมพูชา ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อประเด็นนี้ว่า ประเทศเวียดนามไม่ใช่โรงทานที่จะมาขอไฟฟ้าตอนลำบาก แล้วจะหายหัวไปตอนสบาย แบบนี้ฉันรับไม่ได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลเวียดนามต้องยอมให้ประเทศที่ไม่เคยให้ความเคารพ หรือซาบซึ้งน้ำใจประเทศเพื่อนบ้าน อย่างกัมพูชาเข้ามาใช้ทรัพยากรของเวียดนาม พวกเขามีปัญหากับประเทศไทยก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเวียดนามจะต้องกลายเป็นแผนสำรองที่พวกเขาใช้เมื่อสะดวกใจ แบบนี้มันไม่แฟร์ต่อคนเวียดนาม ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ใครก็ได้ช่วยบอกฉันทีว่าประเทศกัมพูชาเคยซื่อสัตย์กับประเทศเพื่อนบ้านประเทศไหนบ้าง เห็นแต่พวกมันแทงข้างหลังประเทศอื่นๆอยู่เสมอ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าเวียดนามให้ไฟฟ้ากัมพูชาในวันนี้ ในวันพรุ่งนี้อาจจะได้ยินข่าวว่ากัมพูชาเรียกร้องพื้นที่ชายแดนของเวียดนามแบบที่มันกำลังทำกับประเทศไทยอยู่ในตอนนี้ก็ได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อกัมพูชาในเรื่องนี้ว่า ถ้ามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ประเทศกัมพูชาไม่ได้มีท่าทีที่เป็นมิตรต่อประเทศเวียดนามสักเท่าไหร่ เราเคยช่วยเหลือพวกเขาหลายครั้ง ทั้งในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง แต่สุดท้ายกัมพูชาก็จับมือกับประเทศอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วในตอนนี้จะให้เราเชื่อได้หรือว่ากัมพูชาภักดีและจะไม่หักหลังเราอีก ผมนั้นไม่คิดแบบนั้นแน่นอน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า อย่าคิดว่าคนเวียดนามโง่พอที่จะขายพลังงานให้กับประเทศที่เอาแต่เล่นการเมืองที่สกปรกและเต็มไปด้วยอาชญากรรมเต็มเมือง เราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องซื้อขายไฟฟ้าธรรมดา แต่นี่คือเรื่องของศักดิ์ศรีและการไม่ให้ใครมาเล่นการเมืองกับประเทศเวียดนาม เราต้องแสดงให้เห็นว่าเวียดนามไม่ใช่ประเทศที่ถูกใช้ประโยชน์ง่ายๆ ถ้ากัมพูชาต้องการไฟฟ้าจากเวียดนาม พวกเขาต้องเคารพเวียดนาม และไม่ใช่การฉวยโอกาสตอนที่มีปัญหาจากประเทศอื่น แล้วพอได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการก็หายไปอย่างไม่มีใยดีอีกครั้ง มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ประเทศไทยให้การช่วยเหลือกัมพูชาทางด้านแรงงาน เศรษฐกิจ ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต การท่องเที่ยวและการรักษาพยาบาล แต่กัมพูชาก็ไม่เคยซาบซึ้งในเรื่องนี้ แถมยังต้องการดินแดนของประเทศไทยอีก พวกนี้ไม่ควรไปยุ่งเป็นอย่างยิ่ง และควรไล่ออกจากอาเซียนได้แล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า การให้ไฟฟ้าต่อกัมพูชา ก็เหมือนกับเวียดนามสนับสนุนอาชญากรรมออนไลน์ ดังนั้นเราควรหยุดเรื่องนี้ได้แล้ว และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม หลังจากประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชา ทำให้กัมพูชาประกาศไว้ว่าจะไม่ใช้ไฟฟ้าจากประเทศไทย แล้วอาจจะหันไปใช้ไฟฟ้าจากเวียดนามแทน หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K